ครับสวัสดีครับวันนี้ครับติดตั้งกับ YAMAHA NMAX กับ 155 นะครับวันนี้ติดตั้งครับก็จะมีครับประกับไฟแต่งตัวนี้นะครับตรงรุ่นเลยครับแล้วก็ด้านหลังจะติดเป็นวงจรครับรีเลย์ไฟเบรกกระพริบนะครับ เดี๋ยวดูไฟเบรกก่อนเลยก็ได้ครับ ก็คือนะครับ
잊고 살았던 게 너무
ใส่วงจรรีเลย์เข้าไปครับก็คือจะเป็นการเตือนเบรกนะครับจะเป็นการเตือนเบรกก็คือเบรกจะกระพริบได้นะครับ ก็ให้รถด้านหลังเห็นครับว่าเราทำการเบรกอยู่นะครับ
같아.
จะไม่ได้กระพริบเร็วมากนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
다시 돌아갈까 돌아갈까 우리 돌아보지 말자. 너무 많이 돌아
โอเคนะครับจะไปดูประกับกันต่อครับ ก็นะครับ ในประกับตัวนี้ครับจะมีครบจบในอันเดียวเลยครับ ก็คือนะครับมีปิด มีไฟผ่าหมากนะครับ มีปิดเปิดไฟหรี่มีเปิดเปิดไฟหน้านะครับ แล้วก็มีไฟต๊อปไฟ pass ไฟนะครับ <coughs> เดี๋ยวดูผ่าหมากก่อนเลยครับ ด้านซ้ายเป็นแตรนะครับ กดไปด้านขวาคือไฟผ่าหมากนะครับ
꿈에서 깨 아 꿈이 아니겠지. 꿈이었어도 나 헤어나오지 못했어.
โอเคนะครับ แล้วก็ step ต่อไป step ที่2นี่คือเปิดไฟหรี่นะครับ
난 너무 슬
เปิดไฟหรี่ก็คือตรงนี้นะครับ
아무것도
ตรงนี้ซ้ายขวาเล็กๆตรงนี้นะครับไฟปิดเปิดไฟหรี่นะครับ
미웠던
โอเค แล้วก็ step สุดท้ายตรงนี้ครับเป็นเปิดไฟต่ำเปิดไฟใหญ่ไฟหน้านะครับ ก็ต้องสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับ
난 변하지 않았어.
ดันไปสุดเลยครับ เปิดไฟหน้านะครับ สังเกตแสง ที่ต้นไม้ครับ แสงที่ต้นไม้ ไฟหน้านะครับ ไฟหน้าครับ ปุ่มสีเหลืองๆนี่คือไฟสูงนะครับ สถานะที่หน้าจอก็ยังทำงานอยู่นะครับ นิ้วชี้ตรงนี้คือ pass ไฟต๊อปไฟนะครับ แสงแวบๆที่ต้นไม้นะครับ สถานะหน้าจอครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูแสงกันด้านหน้ารถนะครับ เดี๋ยวเราเริ่มกันหมดเลยนะครับ เปิดไฟหรี่ครับ เปิดไฟหน้าครับ ไฟต่ำนะครับ ไฟสูงครับ ไฟสูงนะครับ ไฟสูงครับ pass ไฟต๊อปไฟครับ pass ไฟต๊อปไฟนะครับ ปิดไฟหน้านะครับ ก็ยัง pass ไฟต๊อปไฟได้อยู่นะครับ ปิดหมดเลย ปิดไฟหรี่ด้วย ปิดหมดเลย ก็ยัง pass ไฟต๊อปไฟได้ตลอดเวลานะครับ อันนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็สำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยครับ ตามรายละเอียดที่ลงไว้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ